สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Aksorn on Learn วันนี้เด็กๆอยู่กับครูพี่เบนเช่นเคยนะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้น ป.หนึ่ง นะครับ เรายังใช้หนังสือเรียนเล่ม Smile ป.หนึ่ง นะครับ เอาล่ะครับเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนไปในคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเด็กๆได้เรียนเรื่องของ การกล่าวทักทายแล้วก็การกล่าวแนะนำตัวใช่ไหมครับ โดยการใช้คำว่า I'm I'm ตามด้วยชื่อนั่นเองนะครับ เราก็ยังจะได้เรียนประโยคว่า It's nice to meet you It's nice to meet you ที่แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักใช่ไหมครับ แล้วเด็กๆได้เรียนเรื่องของอะไรไปอีกครับ ประโยคคำสั่งเนาะ โดยการใช้คำว่า please นะครับทำให้สุภาพใช่ไหม แล้วก็ การใช้คำว่า can I ในประโยคขอร้องหรือขออนุญาตนั่นเองนะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนวันนี้กันเลยดีกว่าครับ มาดูหน้าแรกกันนะครับ เด็กๆ หน้าแรกเด็กๆจะเห็นบนกระดานว่า อ่ามีรูปนะครับต่างๆ คุ้นๆไหม รูปคำสั่งนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลือกเนาะอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาจับคู่รูปให้ตรงกับคำสั่งกันนะครับ มาดูรูปที่หนึ่งกันเลยนะครับ เป็นรูปเด็กผู้หญิงเนาะ มีลูกศรชี้ขึ้น เขากำลังทำอะไรครับ เขากำลัง ยืนขึ้นนั่นเองนะครับ ยืนขึ้นในภาษาอังกฤษก็คือ stand up stand up นะครับ เพราะฉะนั้นต้องจับคู่กับข้อ ข้อ C นะครับ stand up อ่าใครตอบถูกก็ very good เก่งมากนะครับ รูปต่อไปครับ รูปที่สอง เป็นเด็กผู้ชายกำลังถือ แว่นขยายนะครับ ดูดอกไม้อยู่ แสดงว่าเขากำลัง ดูนั่นเองคำว่าดูหรือมองในภาษาอังกฤษคือ look เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องจับคู่กับข้อ ข้อ D นะครับ great เยี่ยมมาก ต่อไปครับ ต่อกันเลย รูปที่สาม เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรครับ มีเก้าอี้แล้วก็มีอักษรชี้ลงเนาะ เขากำลังนั่งลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องจับคู่กับข้อ กับข้ออะไรครับ ตอบดังๆพร้อมกัน louder ครูเพียนไม่ได้ยินเลย ดังขึ้น อ่า fantastic เยี่ยมยอดมากครับ ต้องจับคู่กับข้อ B sit down นั่นเองนะครับ รูปต่อไปครับเด็กๆ รูปที่สี่ เด็กผู้หญิงถือหนังสือใช่ไหมครับ แล้วก็มีลูกศรชี้ออกเนาะ เปิดนั่นเอง ต้องจับคู่กับข้อ ข้ออะไรเอ่ย ข้อ F นะครับ อ่า open your book open your book เด็กๆออกเสียงตามครูพี่เอ็นหนึ่งครั้งครับ Open your book เก่งมากครับทุกคน ต่อไปรูปต่อไปครับเด็กๆ รูปที่ห้า เด็กผู้ชายกำลัง ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจับคู่กับข้อ A listen listen อ่าคำนี้ครูพี่เบนสอนออกเสียงไปแล้วเนาะว่าเราจะไม่ออกเสียงตัว T นะครับ เราจะออกว่า listen listen นะครับ ไหนลองออกเสียงตามหนึ่งครั้งอ่า very good ครับ เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดนะครับ ต่อไปรูปที่ หก ก็แน่นอนว่าเหลืออยู่รูปเดียวแล้วนะครับ ก็ต้องตอบข้อ E close your book close your book หรือปิดหนังสือนั่นเองนะครับ ต่อไปครับเด็กๆ หน้าต่อไปดูบนกระดานนะครับ ยังจำตัวอักษรภาษาอังกฤษกันได้ไหมที่เรียนไปกับครูพี่แป้งแล้วก็ครูพี่กีนนะครับ วันนี้ครูพี่เบนได้เอาเพลงตัวอักษรเนาะ A B C ที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วเนี่ยกลับมาให้เด็กๆได้ทบทวนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันสักอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปฟังกันเลย
A B C.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ยังจำเพลงนี้กันได้เนาะก็อย่าลืมเอาไปทบทวนด้วยนะครับ สิ่งที่เรียนไปกับครูพี่แป้งแล้วก็ครูพี่กรีนนะครับ บนกระดานที่เด็กๆเห็นคือตัวอักษรพิมพ์เล็กเนาะอย่าลืมนะครับ ในหน้าต่อไปครับเด็กๆ ดูบนกระดาน จะเห็นว่ามีรูปที่ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับคำสั่งในหน้านี้เขาบอกว่าให้ join the dots join the dots dot แปลว่าอะไรครับเด็กๆ แปลว่าจุดนั่นเองนะครับ ในหน้านี้เขาให้เราลากเส้นต่อจุดเนาะ แล้วเดี๋ยวพอลากเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ารูปที่สมบูรณ์คือรูปอะไรนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องหาจุดเริ่มต้นให้เจอก่อนถูกไหมจุดเริ่มต้นก็คืออักษรตัวแรกของภาษาอังกฤษครับเด็กๆ คือตัว ไหนมีใครหาเจอไหมยกมือขึ้นเร็ว Raise your hand Raise your hand อ่าต้องมีคนหาเจอแล้วแน่ๆนะครับ ก็คือตัว A นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มลากเส้นต่อจุดจากตัว A กันเลยนะครับ ตัว A ต้องลากไปไหนครับเด็กๆ ตัว B นั่นเองนะครับ B แล้วไป C ต่อเลยครับเด็กๆ D E F ใช่ไหมครับ ต่อไปก็คือตัว G ต่อจากตัว G คือตัว เด็กๆต้องออกเสียงชื่อตัวอักษรนี้ให้ถูกนะครับ คือตัว H นะครับ ลากต่อไปเลย ต่อจากตัว H คือตัว I นั่นเองนะครับ อ่า ลากลงมาเรื่อยๆเลยครับเด็กๆ ตัวต่อไปคือตัว J แล้วก็ตัว K ต่อเลยครับ ลงมาเลย L ใช่ไหมครับ M แล้วก็ไป N อ่า มาครึ่งทางแล้ว มาครึ่งทางแล้ว ต่อเลยครับ O P Q แล้วก็ส่วนหางเป็นตัว R แล้วก็ส่วนเท้าครับ ลากลงมาเป็นตัว S ต่อด้วยตัว T แล้วก็ต่อด้วยตัว U ต่อไปครับเด็กๆ ตัว V อ่า ตัวนี้เด็กๆออกเสียงตามหนึ่งครั้งครับ V ดังขึ้น ดังขึ้น V อ่า ต้องกัดริมฝีปากนิดนึงเนาะ ต่อไปครับเด็กๆ W แล้วก็ X Y แล้วก็ตัวสุดท้ายของอักษรภาษาอังกฤษคือ Z นั่นเองนะครับ เด็กๆก็จะได้รูปที่สมบูรณ์เนาะ เป็นรูปน้องหมานั่นเองนะครับ ในหน้าต่อไปครับเด็กๆ วันนี้ครูพี่เบนซ์มีเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่ๆ มาแนะนำให้เด็กๆรู้จักกันเพิ่มเติมนะครับ มาดูคนแรกกันครับ เป็นเด็กผู้ชาย ใส่หมวกสีฟ้าแล้วก็ใส่ชุดสีฟ้าใช่ไหมครับ คนนี้ชื่อว่าทอม This is Tom. This is Tom. อ่า ใครยังจำการใช้ this is แล้วตามด้วยชื่อได้ไหม ใช้ในกรณีที่ใช้แนะนำเพื่อนให้เพื่อนอีกคนนึงรู้จักนั่นเองนะครับ This is Tom ก็คือคนนี้ชื่อทอมนะครับ คนต่อไปครับเด็กๆ มีมาหลายคนเลยวันนี้ คนต่อไปอ่าสาวน้อย ผมสีชมพู ชุดชมพู มีใครผมสีชมพูไหมครับ เด็กๆที่เรียนอยู่ ไม่น่ามีเนาะ เอาล่ะ คนนี้ชื่อว่า แอนนา แอนนา หรือว่า this is Anna คนนี้ชื่อแอนนา นั่นเองนะครับ คนต่อไปครับ ว้าว ทรงผมเท่มากคนนี้ เท่กว่าพี่เบนซ์ไหม เท่กว่าครูพี่เบนซ์ไหมครับ โอ้โห เสียงแอร์ดังมาก ไม่มีใครกล้าตอบเลยเนาะ รู้คำตอบกันแล้วนะครับ คนนี้คือ this is John. This is John นะครับ ชื่อว่า John คนต่อไปครับเด็กๆ Tony This is Tony อ่า นี่คือโทนี่นั่นเองนะครับ คนต่อไปครับ โอ้ หน้าตาหล่อมากแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยมากเลยนะครับ This is Fred. This is Fred. คนนี้ชื่อ Fred นะครับ คนต่อไปครับเด็กๆ อ่า คนนี้น่าท่าทางจะรักสัตว์เนาะ จูงน้องหมามาด้วยนะครับ คนนี้คือ Peter. This is Peter. คนนี้ชื่อปีเตอร์นั่นเองนะครับ And the last one เพื่อนคนสุดท้ายชื่อว่า Sally. This is Sally นะครับ ชื่อว่า Sally นั่นเองนะครับ หน้าต่อไปครับ ครูพี่เบนมีกิจกรรมมาฝากกันอีกแล้วนะครับ ในหน้านี้เด็กๆดูบนกระดานครับ ก็จะเจอรูปเพื่อนที่ยังไม่สมบูรณ์เนาะ ยังแบบว่ายังเดาไม่ถูกว่าเป็นใครใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน แต่ว่าก่อนอื่นเรามาอ่านชื่อเพื่อนๆไปพร้อมๆกันก่อนนะครับ ประโยคแรกอ่านตามครูพี่เบนซ์นะครับ I'm Jenny. Again อีกครั้งครับ I'm Jenny. Good job เยี่ยมครับเด็กๆ ประโยคที่สอง I'm Bobby. I'm Bobby. Wow great เยี่ยมครับเด็กๆ ไปกันต่อเลย ประโยคที่สาม I'm Tommy. I'm Tommy. แล้วก็คนสุดท้ายคือ I'm Jimmy. I'm Jimmy นะครับ เอาละได้ทบทวนประโยค แนะนำตัวเนาะ แล้วก็ได้รู้จักชื่อเพื่อนกันไปแล้ว ต่อไปไหน เด็กๆลองเดาสิครับว่าภาพที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยเป็นเพื่อนของเราคนไหนกันบ้าง อ่า พอจะเดาออกไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ยากเนาะ ยากอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าเป็นภาพที่ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ แต่ไม่เป็นไรครับเด็กๆ วันนี้ครูพี่เบนมีคำใบ้มาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูคำใบ้ของครูพี่เบนกันนะครับ อ่า รูปแรกเป็นรูปเต็มขึ้นมาแล้ว เด็กๆจำได้ไหม เพื่อนผมแดงชุดแดงของเรามีชื่อว่าอะไร อ่า ถ้าจำได้แล้ว อุบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูคำใบ้ถัดไปกัน อ่า เด็กผู้ชายคนนี้ใส่ชุดสีม่วง คุ้นๆชื่อจังเลยอะ แต่ยังไม่เฉลยนะครับ ไปดูกันต่อครับ คำใบ้ที่สาม เด็กผู้หญิงติดโบดอกไม้ชัดเจนมาก อันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะพอเดากันได้แล้วเนาะ แล้วก็คนสุดท้ายครับ รูปร่างหน้าตาเป็นไงนะ อ่า หมวกเขียวชุดเขียวนะครับ เอาล่ะ ถึงเวลามาจับคู่ให้ถูกต้องแล้วนะครับ ประโยคแรกครับ I'm Jenny. I'm Jenny. ควรที่จะจับคู่กับรูปหมายเลขไหนครับเด็กๆ น่าจะง่ายเนาะ อันนี้เป็นชื่อของเด็กผู้หญิงเนาะ คำตอบก็คือ รูปที่สามนั่นเองนะครับ เด็กผู้หญิงติดโบดอกไม้เนาะ I'm Jenny หรือว่าฉันชื่อเจนนี่นั่นเองนะครับ ไปกันต่อเลยครับ I'm Bobby. I'm Bobby. อ่า Bobby คือคนไหนครับเด็กๆ จำได้ไหม บ๊อบบี้ก็คือรูปหมายเลขที่ สี่ นั่นเองนะครับพ่อหนุ่มหมวกเขียวชุดเขียวของเรานะครับ ไหนผ่านมา สอง ข้อแล้วมีใครตอบถูกหมดเลยครับ ยกมือขึ้น raise your hand อ่าน่าจะมีเนาะน่าจะพอจำกันได้เนาะครับ เพื่อนของเรา ต่อไปประโยคที่ สาม ครับ I'm Tommy I'm Tommy เอาละสิ จะสับสนไหม เพราะว่าเหลือ สอง คนเนาะชื่อก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ทอมมี่คือคนไหนครับเด็กๆ เลือกตอบหมายเลข หมายเลข อ่า หมายเลขที่ หนึ่ง ครับพ่อหนุ่มผมแดงชุดแดงของเรานั่นเอง แล้วก็แน่นอนว่าคนสุดท้ายก็คือ I'm Jimmy นะครับ จับคู่กับหมายเลขที่ สอง นะครับ เอาละครับ ไปกันต่อเลยหน้าถัดไปนะครับเด็กๆ กิจกรรมถัดไปนะครับ เด็กๆ ดูบนกระดานนะ มีใครอยู่บ้างเอ่ย Sally ใช่ไหมครับ Sally แล้วก็ Fred Fred เพื่อนของเรานั่นเองนะครับ ที่ครูพี่เบนได้แนะนำไปแล้วเนาะ เอาล่ะเขาคุยอะไรกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Sally พูดว่า spell your name please spell your name please อ่าหมายความว่าช่วยสะกดชื่อของคุณหน่อยได้ไหมนะครับ spell เด็กๆออกเสียงตามหนึ่งครั้งครับ spell แปลว่า สะกดนั่นเองนะครับ แล้วก็ name name แปลว่าชื่อนะครับ Sally บอกเฟร็ดว่าช่วยสะกดชื่อของคุณหน่อยได้ไหม เพราะฉะนั้นเฟร็ดไม่รอช้าครับเด็กๆ เฟร็ดสะกดชื่อขึ้นมาว่า F R E D Fred นั่นเองนะครับ เอาล่ะไปกันต่อเลยครับเด็กๆ ในกิจกรรมนี้เดี๋ยวเด็กๆจะได้ฝึกสะกดชื่อด้วยตัวเองนะครับ สมมุติว่าเด็กๆชื่อว่าเจนนี่ เจนนี่ เด็กๆลองสังเกตบนกระดานครับ ชื่อเจนนี่ เด็กๆจะเห็นว่ามีตัว N ซ้ำกันอยู่ สอง ตัวนะครับ ถ้าเราจะสะกดชื่อที่มีตัวอักษรซ้ำ เราจะใช้คำว่า double นะครับ เด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น เจนนี่ เด็กๆก็ต้องสะกดว่า J E double N Y นะครับ double แปลว่าซ้ำสองเนาะ ซ้ำอีกครั้งนะครับ เอาล่ะ สมมุติว่าเด็กๆ ชื่อว่าเจนนี่ แล้วครูพี่เบนบอกว่า เจนนี่ spell your name please เด็กๆก็ต้องสะกดกลับมาว่า อ่า เสียงเบาจัง ดังขึ้นหน่อยครับเด็กๆ louder please อ่า fantastic เยี่ยม เสียงดังมาก นั่นก็คือ J E double N Y Jenny นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ อีกคนนึง อีกคนนึง เด็กผู้ชายบ้าง Tommy Tommy อ่า สังเกตชื่อบนกระดานนะ มีตัว M ซ้ำนะครับ ครูพี่เบนซ์บอกเด็กๆ ที่สมมุติว่าชื่อ Tommy ว่า Tommy spell your name please Tommy spell your name please เด็กๆก็ต้องสะกดชื่อกลับมาว่า อ่ะอ่ะอย่าลืมนะ สะกดกลับมาว่า Good job ครับเด็กๆ เยี่ยมไปเลย T O double M Y Tommy นั่นเองนะครับ double M Tommy นะครับ กิจกรรมต่อไปครับนักเรียนเขาบอกว่าให้ listen and circle ให้ฟังแล้วก็ให้วงกลมคำตอบนะครับ เด็กๆดูบนกระดานครับ ข้างล่างเนี่ยเขาจะมีคำถามนะครับว่า What is the name of the girl? What is the name of the girl? แปลว่า เด็กผู้หญิงชื่ออะไรนะครับ แล้วเขาก็มีตัวเลือกมาให้ก็คือ A Lily B Sally แล้วก็ C Fred เอาละเออเดี๋ยวครูพี่เบนจะอ่านบทสนทนาทั้งหมดให้ฟังนะครับ แล้วก็ให้เด็กๆตั้งใจฟังจับใจความให้ได้นะครับว่าเด็กผู้หญิงชื่ออะไรเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมกัน ถ้าพร้อมกันแล้ว ครูพี่เบนจะอ่านรอบแรกให้ฟังนะครับ Hello, I'm Fred. Hi, I'm Sally. Spell it, please. S A double L Y อ่าจบรอบแรกแล้วครับ มีใครฟังไม่ทันบ้างเอ่ย ส่วนคนที่ฟังทันก็น่าจะพอรู้แล้วเนาะว่าเด็กผู้หญิงชื่ออะไรใช่ไหมครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาฟังกันอีกสักรอบเนาะสำหรับคนที่ฟังไม่ทันนะครับ Hello, I'm Fred. Hi, I'm Sally. Spell it, please. S A double L Y เอาล่ะครับเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทวนประโยคคำถามสักหนึ่งรอบเนาะเขาถามว่า What is the name of the girl? What is the name of the girl? เด็กผู้หญิงชื่ออะไรถูกไหมครับอ่ามาดูตัวเลือกที่หนึ่งครับ Choice A Lily มีใครตอบข้อนี้ไหมครับ ยกมือขึ้นเร็ว Raise your hand อ่าเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ต่อไปข้อ B ครับ Sally มีคนตอบข้อนี้ไหม ยกมือขึ้นเร็ว Raise your hand อ่าข้อนี้น่าจะมีคนตอบอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ข้อ C Fred มีคนตอบข้อนี้ไหมครับ Fred น่าจะเป็นชื่อของเด็กผู้ชายเนาะเอาแหละ ดังนั้นมาดูเฉลยกันนะครับว่าตอบข้อไหน เฉลยคือข้อ B Sally นั่นเองนะครับ เพราะว่าในตอนท้ายเนาะ Sally ได้สะกดชื่อของตัวเองให้ Fred ฟังนะครับว่า S A double L Y Sally นั่นเองนะครับ ไปเรียนหน้าต่อไปกันเลยครับเด็กๆอ่าในกิจกรรมต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนเนาะแล้วก็ช่วยกันสะกดชื่อของเพื่อนทุกคนนะครับ สมมุติว่าเด็กๆเป็นเพื่อนที่อยู่บนกระดานชื่อว่าทอมใช่ไหมครับทอมครูพี่เบนซ์บอกเด็กๆว่า Tom, spell your name, please.
Tom spell your name please. Tom ช่วยสะกดชื่อหน่อยได้ไหม เด็กๆก็ต้องสะกดชื่อกลับมาว่า Right ถูกต้องครับเด็กๆ T O M Tom นั่นเองครับ คนต่อไปครับเด็กๆ อ่า เด็กผู้หญิง ผมชมพูชุดชมพูของเรานั่นเอง ชื่อว่า แอนนา สมมติเด็กๆคือแอนนา แล้วครูพี่เบนซ์บอกว่า Anna spell your name please. Anna spell your name please. เด็กๆก็ต้องสะกดชื่อกลับมาว่าอ่าฮะสะกดถูกไหมสะกดถูกไหม สังเกตที่ชื่อด้วยนะครับว่ามีตัว N ซ้ำกัน สอง ตัวเนาะ เอาใหม่ Anna spell your name please. เด็กๆก็ต้องสะกดกลับมาว่า Fantastic เยี่ยมไปเลยครับเด็กๆ ก็คือ A double N A นั่นเองนะครับ A double N A Anna คนต่อไปครับเด็กๆ อ่าพ่อหนุ่มผมที่ดูเท่มากๆเลยนะครับ ชื่อว่าจอห์นใช่ไหมสมมติว่าเด็กๆคือจอห์นแล้วครูพี่เบนบอกว่า John spell your name please. John spell your name please. จอห์นช่วยสะกดชื่อหน่อยได้ไหม เด็กๆก็ต้องสะกดชื่อกลับมาว่า ถูกต้องครับเด็กๆ very good ก็คือ J O H N John นะครับ คนต่อไปครับเด็กๆ อ่า คนนี้ยังจำกันได้ไหม โทนี่นั่นเอง โทนี่ ครูพี่เบนบอกกับเด็กๆว่า Tony spell your name please. Tony spell your name please. โทนี่ช่วยสะกดชื่อหน่อยได้ไหม เด็กๆ สมมุติว่าชื่อโทนี่ เด็กๆ ก็ต้องตอบกลับมาว่า อ่า ถูกต้องครับเด็กๆ good job ก็คือ T O N Y Tony Tony นั่นเองนะครับ เด็กๆ ครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของบทเรียนในวันนี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนสาระความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนกันไปเนาะ วันนี้นะครับเด็กๆ เด็กๆ ได้เจอคำว่า spell ใช่ไหมครับ spell ออกเสียงตามครูพี่เบนซ์หนึ่งรอบครับ spell อ่า that's good ดีมากครับเด็กๆ แปลว่า สะกดนั่นเองนะครับ แล้วก็คำต่อไปเด็กๆ ได้เจอคำว่า อ่า มาเป็นประโยคเลยนะครับ Spell your name please. Spell your name please. ประโยคนี้แปลว่า แปลว่า ช่วยสะกดชื่อของคุณหน่อยได้ไหมนั่นเองนะครับคำต่อไปครับเด็กๆ double Double อันนี้ใช้ในกรณีไหนครับเด็กๆ กรณีที่สะกดชื่อที่มีตัวอักษรซ้ำกันเนาะ ยกตัวอย่างเช่น Anna เด็กๆก็ต้องสะกดว่า A double N A Anna นั่นเองนะครับ Double แปลว่าซ้ำสองครั้งนะครับเด็กๆ อ่าเอาล่ะครับเด็กๆก็ได้ทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปทั้งหมดในวันนี้กันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเอาไปใช้ด้วยนะครับเด็กๆ เพราะว่าการสะกดชื่อของเราให้ถูกต้องเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ประโยคเหล่านี้ไปตลอดชีวิตเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คลาสเรียนของเราคงต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education